รถพ่วงรอกลับรถ ให้รถพ่วงไปก่อน มองไม่เห็นซ้าย <laughs> รถซ้ายมองไม่เห็นให้พี่ใหญ่ไปก่อน อืม ระวังนะมอไซค์ เจ้ามาอยู่ข้างหน้ารถพ่วงระวังรถ รถเอาไปกินนะ รถทางตรงมีแต่คันใหญ่ๆวิ่งมาจากท่าเรือแหลมฉบัง โอ้โหแข่งกันไปไหนอะท่านพี่ใหญ่ทั้งหลาย พี่ใหญ่จะรีบไปไหนพี่ใหญ่มีแต่คันใหญ่ๆทั้งเลยพี่ใหญ่เรา รถพ่วงก็ยังไปไม่ได้ติดอยู่ รถพ่วงหกล้อสิบล้อวิ่งมาจากแหลมฉบังเข้านิคมปลวกแดงระยอง ยังไปไม่ได้ติดพ่วงปิดพี่ใหญ่อยู่ พี่ใหญ่มาแต่ละคันมีแต่คันใหญ่ๆงั้นเลย กว่าจะผ่านกว่าจะ ยูเทิร์นกลับรถได้ต้องใช้เวลานานๆ ไปได้ยัง ยังติด ไปได้ยัง อ้าวพี่ใหญ่ไปได้ยังพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ปิดซ้ายยังมองไม่เห็น ให้พี่ใหญ่ไปก่อน